ที่นั้นได้นอนแนบกานดา กอดหมอนนอนอยู่ในห้อง
เดี๋ยวแพนตามเลยนะ ตุ้ยนะตุ้ย แพนไปแพนไป ฉายไปเลยตุ้ย เดี๋ยวคุณลุงคุณป้าไม่สวยเขาจะว่าเอา ขอถ่ายเลยนะครับวิดีโอเอา แก๊งแม่ครัว เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งหน้าสวยๆด้วยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเก็บอีก เอายิ้มด้วยครับยิ้มด้วยยิ้มด้วย
โอ้ยนี่นะไปถ่ายป้าตอนกินยิ้มมาไว้ใจแล้ว มันใหญ่มันใหญ่ เอาพี่เอ้ยเอาจ้า
มาตุ้ยตุ้ยตอนนี้
ชื่นสวงกลีบรวงกระจาย ช่อพยอมกลิ่น
วิดีโอหน่อยนะครับ
กระท่อมน้อยเดินร่มริม
ไปเรื่อยๆตามมาตุ้ย
เปรียบดัง มานร่มเงาไม้ นวลเจ้าเอ๋ยที่ได้เคยพบเจ้า ก่อนเคยไว้ กันนั้นสร้างสวรรค์
สวัสดีครับขอถ่ายวิดีโอเลยนะครับ บันทึกภาพ
จดจำถ้อยคำเอาไว้
ให้เต็มให้เต็มดวง
แสนพันใจ
เอาเครื่องเสียงหันมาหน่อยครับแน่
น้อง
เปิดไฟเปิดไฟ
หยุดวอนสองเราร่วม
ถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับใจเย็นนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ มาโต๊ะนี้มาโต๊ะนี้โต๊ะนี้ หันมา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  เดินตามมาตุ้ย หนึ่งสองมองหน้าก่อนหนึ่งสองสามแตะโฟกัสหน่อย มองกล้องครับ โอเคครับ โอเคครับภาพนิ่งภาพนิ่งมาภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวน้องค้างไว้ถ่ายไป
น่ามองพี่มองพี่
ซียูอย่าให้หลุด
นันเดเอียงคอนิดนึงโอเคถูกต้องมิกกี้ด้วยเอียงนิดนึงลูกมากไปลูกเอามายิ้มหวานๆทีนี้หนึ่งสองสามมองตากันลูก มองตากันนะ
ยิ้มไว้นะผมยิ้มไว้นะคะ แล้วก็ action หันมามองกล้องหันมามองกล้องยิ้ม Action ไหนจับตุ้มหูก่อนสิเอียงมาหน่อยเอียงมาทางกล้องหน่อยทั้งตัวเลยทั้งตัวเลย
สวยยิ้มหวานๆลูก อ่า
จับตุ้มหู ดูที่สร้อยคอที่ค่อยโกอย่าเป็น step เอาเราธรรมชาติจับแล้วปล่อยค่ะจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยค่ะ หันมองกล้องยิ้มหน่อยไหนบิดไปทางนู้นนี่ กระจกอยู่ฝั่งนี้
เหมือนเราแนะนำตัวลูกใช่
หันมองกล้องค่ะมองกล้อง ไหนยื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 นเท่ๆเลยยืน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 นั่ง เดี๋ยวนะ ประมาณหันตรงเลยหันตรงหันตรงมา ทำแบบเมื่อกี้ดิทำแบบเมื่อกี้เนี่ยมองกล้องไว้นะคะกล้องคือกระจก จับสร้อยคอหน่อยจับสร้อยคอดูตาเราดูด้วยดูสร้อยคอด้วยยิ้มไว้ยิ้มไว้ทำอะไรต้องยิ้มไว้ ยิ้มไปให้หมดยิ้มไปให้หมด ปล่อยปล่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยยืนยืนยืนโพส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 จากกระจก สวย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 ลูก มองกล้องมองกล้องมองกล้องเหมือนกับกระจกนั่นแหละ เจ้าบ่าวดูไว้เดี๋ยวตาคุณ <laughs> อ้าวมา ไพ่ไม่มา
ได้เวลาพี่เขาแพ้
จับแขนดูตรงแขนนี่ตรงแขนเสื้อ
นิดนึง
หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หันมาทางนี้เท่ๆดูเน็กไท
เอียง
ก้มดูซิก้มดูเน็กไท มันเป็นยังไง
โอเคทำแบบพี่ทำแบบ
ดูเน็กไท หันตัวมาหากล้องเลยหันตัวมาหากล้องเลย หันตัวมาหากล้องเลยยิ้มให้กล้อง
กลางมือ
แล้วก็
ได้
โพสหน่อยอ่ะ เอาเท่ๆเลยอ่ะกอดอกที่ลองกอดอกเท่ๆเลยแล้วมองกล้องมองกล้อง โอเคครับมองตามพี่มองตามพี่มองตามกล้องพี่
โอเคมองกล้อง หันหน้ามาอีกนิดนึง
โอเค เอาเท่ๆเลยอ่ะกอดอกที่ลองกอดอกเท่ๆเลยแล้วมองกล้องมองกล้อง โอเคครับมองตามพี่มองตามพี่มองตามกล้องพี่
โอเคมองกล้อง หันหน้ามาอีกนิดนึง หัวเราะเบาๆได้ หัวเราะเบาๆได้ จมูกใกล้ๆกัน นิดนึงพอ หวานหนึ่งสอง เอาแก้มชิดๆกันเลยหันหน้ามาหาพี่
แก้มติดแก้มติด ยิ้มยิ้มสิ่งอย่างหนึ่งคือยิ้ม ยิ้มไว้นั่นแหละ หวานหวาน อ่ะช้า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 ๆอ่ะต่อเลยครับยิ้มหน่อยสิ
เอาพร้อมกันกราบพระอาทิ กาเลนะธัมมังปูเชมาอิมินาสกาเลนะสังฆังปูเชมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวัน
มุตตมังอาระติวิรติปา มาจปานาจะสัญญโม อาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคา เมนะสัม ทิ Iti idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇañca dhammacariyā ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo taṃ adhuttariyañca asambādhaṃ averaṃจะรัง nisinno vā sayāno vā yāvatassa vitho hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu
ตอนเจอหน้าผากอะพี่จะอยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ฝั่งข้างใน
Natthi tena suvatthi hotu.
มองหน้ากันหน่อย มองหน้ากันหน่อย
Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ atihattha
อันนี้นะมองตาก่อนมองตากันมองตากัน มองหันมามองกล้องนิดนึงพร้อมตา
Iddhībhisaṅkhatamano jitavā muni vinaya ciñcāya duṭṭhavacanaṃ
ปาดได้ปาดเลย โอ้ วอกขนาดนี้
janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tante
มองตากันบ้างมองตากันบ้าง
bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ bhavatu
ปาดได้ปาดเลย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
te jayamaṅgalāni. Upetānañca bhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena
ยิ้มไว้ทุกคนยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
therabhujagena damāpayanto
ตุ้ยปาดปาดปาดเดี๋ยว
iddhūpavidhinā jitavā munindo
ปาดปาดปาดทุกคนเลยปาดทุกคนเลย
tante
ปาดมันหันกันวะ
bhavatu tāni duggāhadiṭṭhibhujagena อนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง
ขอกล้อง ขอกล้องนะ
ทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภา วนาภิรตาโหตุปัจจันตุเทวตาตตาสัพเพพุทธาภรัปปัสสะปัจเจกานันจยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะระขังวันทามิสัพพะโส
เดี๋ยว เดี๋ยวสลับกันก่อน
ชยันโต
เดี๋ยวขอปาดนะครับนิ่งได้บอกนะครับ
โพ ธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิช
มา
โย โหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิต
มิขยับขึ้นนิดนึง
ปัลลังเกสีเสปตวิปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโต
มิ
ปโมทติสุนัน
ระวังหล่นระวังหล่น
ตังสุ
เงยหน้านิดนึงมิกเงยหน้านิดนึงลูก
สุภา
โอเค
ตังสุ ติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังกิตยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจตุยิสังพรหมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานรพันตเต ปทังกิเน เอากราบลงสามที เดี๋ยว เตรียมอาหารมาจะได้ตรวจน้ำเลย
เอา ยกเลยครับยกความลับขึ้นมาเลยยกความลับมา
ฉันที่โต๊ะใช่ไหม
ถอยอีกถอยอีกเรื่อยๆมิกจัดกระโปรงใหม่ลูก
ฉันวันนี้เลย
โต๊ะหมู่สักหน่อยเก็บภาพออกสวยดี
อ๋อกำลังออกมา5 7 5 5
ยกขึ้นถือบ้างจับหูมันทำมันรอด
เอา พร้อมกันหน่อยครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวรังพุทธัสสะปูเชมิ วางผ้าขาว
วางลงบนผ้าขาว สีกระปูให้เต็มผืนก็ไม่เสร็จ
น้อย ผมเล็ก
อ้าวนี่ถวายข้าวพระสงฆ์ที่
มองกล้องหน่อย เอากล้องนี้ด้วยเอากล้องนี้ด้วย
ช่วยกันถือตรงนี้ ทางนี้ช่วยกันถือเอาคนเตรียมที่กวดน้ำไว้
อ้าวนี่เปิดนี่
ที่กวดน้ำเตรียมไว้เลยเอาแก้ว โอเคใกล้ๆยกมือประเคนก่อน
ปาดก่อนนะปาดก่อนนะ
วางลงคนรับ
พี่
เอาเลย นี่เอาปัจจัยมาถวายยังไม่กรวดน้ำมาเลย
ลง
โอ้
เอาแก้วมาแก้วมากวดน้ำแก้วแก้ว มีนะเดชะกุศล
เทออกเทออกหน่อยเทออกหน่อย
ผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่ให้ลงถ้วยนั่นแหละ
ได้ตักบาตรทำบุญณเวลาวันนี้ขอกุศลนี้จงเป็นอุปนิสัยปัจจัย
ถ้วยให้มันไหลลง
ตุ้ยปาดปาดปาดหน้าเขาปาดหน้าเขา
แก่ท่านปานขอบุญกุศลนี้ฝากไว้กับแม่พระธรณีหลวงพ่อคุณเจ้าที่พระบิดามารดาพระมหากษัตริย์ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายพุทธาวุฒิ
ปาดไปเลยปาดโค้งเอาครึ่งวงกลม ได้แล้วออก
สามีภรรยาและญาติกาทั้งหลายแก่สัตว์ทั้งหลายในน้ำและบนบกทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลพระสุโลกบาลทั้งสี่นายสมุบัญชีพระเนอามาพระเวสสุวรรณอินทร์สุวรรณราชมหาธิราช
ยะถา ริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโต
จงรับส่วนกุศล
เนจังวุธาปจายโน ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก ภวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทานทุกขโร เวราโสกาสาตุจุปะภวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุชเต Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ
เข้าได้เลยพี่เข้าได้เลย
sukhaṃ siri.
พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาเลยนะ อ่า
ติดป่ะพี่
ค่อยๆเทค่อยๆเท หันมาหน่อยหันมาหน่อยลูก ยิ้มหวานๆหนึ่งสองสามโอเค เอาเลยเราเอาเลย
ช้าๆ มองหน้าตากันครับ โอเค
มองเขาไว้มองเจ้าสาวไว้อ้าวหนึ่งสองหอมดีมากยิ้ม โอเค
เอียงคอนิดหน่อยไม่ใช่มิก หนึ่งสอง ยืดขาขึ้นนิดนึงตอนนี้ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มช่วยเขาหน่อยช่วยเขานิดนึงเอียงช่วยนิดนึงเราอะหอมแก้ม
ทำเป็นไหม เดี๋ยวทำให้ดูนะ
ก้มหน้านิดนึงมิกก้มหน้านิดนึง ตันนี่เงยเอ้ยตันเดียเงย มิกก้มนิดนึงมองไปทางอื่นมองพื้นก็ได้ลูก ยิ้มหวานๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองยิ้มด้วยตันเดยิ้มด้วยตันเดยิ้มด้วย โอเค มองไปทางนู้นหน่อยมองไปทางนู้นหน่อยเอียงคอมาทางนี้นิดนึงยิ้มหวานๆลูก หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่เข้าไปใกล้ๆนะ
ทีมงานล้างจานครับอ้าวมองกล้องกันหน่อยเร็วเดี๋ยวไม่มีภาพนะไม่รู้ว่าเรา มาช่วยงาน
คนแกงเหรียญไม่ถ่ายเลย
เดี๋ยวกำลังจะไปถ่าย หัน ทำอะไรครับเนี่ย
ฆ่าเสือ
<laughs> โอ้เจ้าสาวต้องการให้เห็นทุกคนนะครับ โอ้โห
ซอยจะเอาไปบดแล้วครับ
ซอยหน่อยครับซอยหน่อยครับ แม่ครัวจัด แม่ครัว บอกแล้วให้แต่งหน้ามาให้แต่งหน้ามาไม่แต่งหน้ากัน ว่าวันนี้บอกแต่เมื่อคืนแล้ว บอกแต่เมื่อคืนแล้วนะเนี่ย แม่ครัวหันหน่อยนั่นแหละ มีอะไรกินเนี่ย
พะแนงหมูอ่ะ
โอ้ถ้าขูดมะพร้าวเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่มาก นี่แผนกปอกมะพร้าว
จุ๋ยแล้วมันจุ๋ย ไอ้มันทำไว้วะเลย
แม่ครัว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถ่ายไปด้วยมาตักแกงกินนะ
อ้าว โอ้โหอันนี้ แต่งหน้ามาไม่เหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ อันนี้สวยเชียร์
ไม่ได้แต่งหน้าแล้วชุดถึงแต่ ไม่ใช่เขาเช้าตอนไหนวะเนี่ยไม่ใช่เขา
นะครับบางส่วน ครับส่วนที่เหลือก็ ลำเลียงลงไปนะครับเพื่อที่จะ
โอเค
ต้อนรับนะครับขบวนขันหมาก ในช่วงนี้
ส่งท่านหน่อย
ก็ขอเชิญนะครับแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับปู่ย่าตายาย นะครับเพื่อจะได้เตรียม นะครับเตรียมความพร้อมเตรียมสถานที่ นะครับรับขบวนขันหมาก นะครับช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับเชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ ส่วนข้างบน